ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้เรามารับชมนะครับเป็นเหรียญลงยาสวยมากนะแกสวยมากนะครับแล้วก็ มีเอกลักษณ์ที่สวยสดงดงามแล้วมีกล้องเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันลงยาแดงนะครับวันนี้ มีการลงยาที่สวยงามจริงๆนี่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เป็นไง สภาพนอนกล้องเดิมๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยแบบนี้มีกล้องลงยาใสๆเลยแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูกันเป็นรุ่นแรกนะลงพ่อหนุ่ยวัดทุ่งนะครับ นี่ครับ ก็ลงยาแดงแรงฤทธิ์เลยแบบนี้สวยงามจริงๆนะครับไม่ผ่านการใช้นะจับก็ระวังระวังหน่อยเพื่อนๆเดี๋ยวยากระเทาะอะไรไปนี้ จะมีการชำรุดเสียหายได้นะก็พยายามเก็บให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะครับ นี่ครับก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งตามหน้ากล้องแต่ว่ากล้องเนี่ยดูแท้ละแบบนี้ สไตล์ลักษณะกล้องนะครับก็บอกไปหลายคลิปมากแกะกล้องก็พวกนะครับลักษณะการดูกล้องเพื่อนๆลองไปย้อนดูนะแต่ดูเบื้องต้นอ่ะวันนี้เรามาศึกษาเป็นเรื่องของเหรียญไม่ดูกล้องละ ถ้าเรามีเหรียญไม่มีกล้องทำไงใช่ไหม โอเคครับสำหรับเหรียญกระไลทองแบบนี้ก็ถือว่าสภาพวิ่งได้ไม่ผ่านการใช้ได้เพราะอยู่ในกล่องใช่ไหมอันนี้คือเบื้องต้นนะครับทำไมถึงไม่มีคราบสนิมเพราะว่าอยู่ในกล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เกิดสนิมยากนะโอกาสกระเทาะหรือว่าจมูกจะแตะจะโดนเห็นเนื้อทองแดงด้านในเนี่ยยากแบบนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวิ่งวับแบบนี้ได้แน่นอนและแบบนี้ต้องยอมรับว่าสวยมาก โอเคเดี๋ยวเราลงรายละเอียดเรื่องพิมพ์ เห็นไหมครับว่าการลงยาเพื่อนๆเห็นไหมลงยาเพื่อนๆจะดูนะครับลักษณะการลงยาที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเห็นไหมการลงยาเป็นระเบียบเป็นแนวเป็นสันนะครับเห็นไหม ลงยาตรงไหนเขาก็จะลงเป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นไหมไม่เกินไม่เลยเลยแบบนี้ ก็จะ ดูได้ระดับหนึ่งว่าเป็นงานที่มีระเบียบเรียบร้อยนะครับเป็นงานพระแท้อะไรประมาณนี้ เห็นไหมการแกะเลขหนึ่งเห็นไหมครับลึกคมชัดนะครับ นี่ครับเห็นไหมเด้งขึ้นมาเลย แล้วแกะหน้าตาหลวงพ่อท่านเห็นไหม มีความลึกคมชัดเข้มขลังมากๆนะครับแบบนี้ เห็นไหมเส้นเกษานะครับการลงยาใสๆแบบนี้คือ ดูง่ายนะครับดูง่ายสบายตาแล้วก็ลักษณะการลงยาเนี่ยก็จะรวมไปถึงว่าเราจะนำมาประกอบในการพิจารณาด้วยเหมือนกันว่ายาแต่ละรุ่นของท่านเป็นอย่างไรนะอันนี้ก็สำคัญนะครับของทุกองค์นะไม่ว่าจะเป็น พระเหรียญรุ่นไหนๆนะครับที่เป็นการลงยาด้วยแล้วเนี่ยเราจำลักษณะสีของยาไว้จะเป็นการดีนะครับไม่ว่าจะลงยาสีไหนเราก็จำไว้ให้หมดแบบนี้ถ้าเราจะไปเช่ารุ่นนั้นนะก่อนที่เราจะไปเช่า ก็ศึกษาไว้นะครับสีของยาเนี่ยสำคัญนะครับเห็นไหมการตัดต่างๆนะ ด้วยความที่เป็น น่าจะเป็นชุบนิกเกิลนะมันทำกระไหลทองแบบนี้ก็จะเป็นยุค20ขึ้นมาแล้วเป็นยุคใหม่หน่อยหนึ่ง สำหรับ นิกเกิลกระไหลทองแบบนี้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่ารอยตัดเนี่ยเราจะไม่เห็นเนื้อด้านในนะจะเห็นว่าเป็นเลื่อมๆเป็นเลื่อมๆพูดง่ายๆเป็นเลื่อมๆแบบนี้คือเขาชุบนิกเกิลก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำกระไหลทองทำให้ลักษณะผิวเนี่ยไม่เป็นมะระก็จะเป็นเลื่อมๆแทนแบบนี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งหลักการสังเกตตัวตัดเหมือนกันใช้ในการพิจารณาได้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะด้วยความที่เหรียญเป็น กระไหลทองนะผมหาวิธีไม่ได้จริงๆที่จะทำให้ไม่สะท้อนนะครับ ต้องขออภัยด้วยเพราะเหรียญเงาๆเนี่ย ส่องค่อนข้างยากนะครับสีก็ผิดเพี้ยนจากองค์จริงนิดหน่อยด้วยนะ องค์จริงเนี่ยจะทองเลยครับจะสีทองเลย ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ก่อนเลย แต่ว่าโดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยความลึกคมชัดเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่าย แบบนี้ งานลงยาสีสวยมากนะครับสีสวย นะเก็บสะสมนะรุ่นนี้นะครับเป็นวัดทุ่งนะ ตัวหนังสือนี้เด้งฟึบขึ้นมาเลยสกลนครนะครับ ยันเห็นไหมเด้งขึ้นมาเพื่อนๆดูการทำองศากับพื้นเหรียญนะครับยันต่างๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ตามผิวเหรียญเนี่ยจะมีกำมะหยี่แดงๆติดด้วยอันนี้แสดงให้เห็นถึงอะไรแสดงให้เห็นว่าองค์นี้นอนกล้องมาจริงๆนอนกล้องมาเดิมๆไม่ใช่พระที่ไม่นอนกล้องแล้วเอามา ใส่กล้องเห็นไหม ก็มีนะครับที่พระที่ไม่ได้นอนกล้องเนี่ยเขาอาจจะเอาองค์ในกล้ององค์สวยออกอันนี้คือต้องยอมรับนะว่ามีกันจริงๆนะครับเอาองค์สวยในกล้องออกแล้วเอาองค์ที่ไม่ได้ใส่กล้องเนี่ยใส่เข้าไปแทนอันนี้มีแต่ว่าเพื่อนๆก็ควรดูอีกทีว่าอันไหนเดิมอันไหนไม่เดิมมันก็ค่อนข้างแยกยากเหมือนกันสำหรับพระนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ได้แน่ชัดหรอกว่าองค์ที่ไม่มีค่ากำมะหยี่ตรงผิวพระเนี่ยจะเป็นองค์เดิมหรือองค์ไม่เดิมนะแต่ถ้ามีเดิมๆอันนี้จะดูง่ายนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ